สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน 99 แคมปิ้งนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องของแบรนด์Westhunter นะครับ เป็นรุ่น HD-S นะครับ 46x44 SFP ตัวนี้เป็นรุ่นของปีเวอร์ชัน2025 นะครับนะฮะ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะท่านสมาชิกนะครับ นี่ติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับท่านสมาชิกนะครับนะฮะ สินค้าเรามีหน้าร้านนะครับซื้อไปตรงปก 100% นะครับ ไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับท่านสมาชิกนะครับนะฮะ หรือว่าท่านไหนมีเวลาก็สามารถเข้ามารับชมสินค้าของเรานะร้านเราจะอยู่ที่คลองถมพลาซ่านะครับถ้ามาไม่เจอก็โทรมาติดต่อตามเบอร์นี้นะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น HD นะครับ 46x44 นะครับ ตัวเนี้ยนะฮะ ท่อ 30 มิลนะหน้าเลนส์44 มิลนะครับ รุ่นนี้เขาจะปรับหลาด้านข้างนะ เริ่มตั้งแต่10 หลานะฮะต่ำสุดจนถึง500 หลาเลยนะฮะท่านสมาชิกนะครับปรับหลาด้านข้างนะฮะตรงนี้นะฮะนะครับท่อ 44โทษทีครับท่อ 30 มิลหน้าเลนส์44 มิล ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับนอกปรับ zero ได้ เวลาปรับก็ยกหมุน นะฮะตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำ นี่ปรับซ้ายขวานะฮะนะครับ พอโยกเสร็จก็ล็อกเข้าไปนะกดเข้าไปนะครับจะไม่เลื่อนเลยนะ ท่อก็ 30 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับซูม เริ่มตั้งแต่ 4 ถึง 16 เท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ สำหรับสมาชิกบางท่านนะที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะครับ แต่ถ้าสายตาปกติไม่ต้องปรับใช้งานนะฮะตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ รุ่นนี้นะฮะ เป็น เวอร์ชั่นใหม่นะ ตัวล็อกเก่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยจะไม่มีแนบสปริง ตัวเนี้ยโรงงานเขาจะผลิตออกมาคือว่าจะมีแนบสปริง เพิ่มฟังก์ชันของเขาแนบสปริงเนี่ยประโยชน์คือจะเป็นตัวช่วยลดกระแทกนะครับ แรง recoil ของปืนที่มี recoil ตรงสูงนะครับเนี่ยประโยชน์ของเขานะครับ มีแนบสปริงนะฮะตรงนี้นะฮะ สวยงามนะครับนี่นะครับ เลนส์ก็เป็นเลนส์ HD นะครับเลนส์ก็จะใสแล้วก็คม นะครับ เนี่ยสวยงามนะครับนี่ เดี๋ยวดูเส้นเลนเขานะครับ เนี่ยเส้นเลนนะสวยไหมครับเส้นเลนเขานะครับ สำหรับ ขนาดน้ำหนักเขานะครับสมาชิกนะครับ ความยาวอยู่ที่34 cm นะครับ น้ำหนักเขาก็636 กรัม639 กรัมนะครับ สำหรับของแถมก็ได้สมาชิกนี่ครับ จะประกอบไปด้วย นะฮะตัวนี้จะเป็นแท่งเหล็ก นี่แท่งเหล็กสำหรับปรับซูมนะ ฮะช่วยในการปรับซูม ให้มันง่ายยิ่งขึ้นนะให้มันสะดวกนะฮะนี่ครับ แท่งเหล็กหนึ่งตัวนะฮะ พร้อมกับ ไขควงนะฮะ นี่ เราปรับ set zero นะครับนี่ นะฮะให้คลายแต่ตัวนี้เป็นไขควงนะหมุนเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับเราปรับ zero นะไขควงนะปรับ zero หนึ่งตัว นี่เหมือนกันนะฮะปรับเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมฮะหมุนได้เห็นไหมครับ ไขควงหนึ่งตัวนะของแถมนะ แล้วก็จะมีแท่งเหล็กสำหรับปรับซูมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีฝา เป็นฝากระดกนะฮะท่านสมาชิกนะครับ เปิดปิดหน้าหลังหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะมี ท่อบังแสงหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยท่อบังแสงหนึ่งตัวนะของแถมนะ ครับแล้วก็จะมี ผ้านะฮะความโบชัวนะครับ หนึ่งชุดนะ ครับมาเป็นรับประกันนะครับแล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นตัวรัดท่อนะนี่ระดับน้ำรัดท่อตั้งกล้องหนึ่งตัวนะแถมให้นะครับ ตัวนี้ไปซื้อ100 บาทนะ100 ถึง 150 บาทนะฮะตัวนี้แถมให้นะครับ ขานะฮะ ขาแข็งแรงคู่นะ นี่ น็อต4ตัวนะฮะ นี่พร้อมสมอนะครับ ขาก็มีเลือกใช้งานขนาด 20 มิล 11 มิลแจ้งมา ทางร้านก็จะจัดให้นะครับท่านสมาชิกนะครับปากกา L ด้วยนะ ลืมบอกนะครับแล้วก็จะมี ไฟฉายนะครับ นี่ พร้อมสายชาร์จไฟฉายแรงสูง1ตัวนะครับของแถมนะจัดเต็มเลยนะครับ สำหรับเงื่อนไขการรับประกันนะครับสมาชิกนะครับ สินค้าซื้อไปไม่ตรงปกนะครับนะฮะ ทางร้านก็ยินดีรับคืนภายใน7วันนะครับนะฮะหรือว่าจะเปลี่ยนเคมนะฮะนะครับไม่ถูกใจนะครับ เปลี่ยนเคมได้นะครับนะฮะภายใน7วันเหมือนกันนะครับแต่ว่าสินค้าต้องกลับมาในสภาพเดิมนะ 100% นะครับทางร้านเปลี่ยนหรือเคมตัวใหม่เลยนะครับไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับท่านสมาชิกนะครับถ้ามีปัญหาภายใน1เดือนนะครับทางร้านก็จะเคลมหรือเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับท่านสมาชิกนะครับสำหรับราคาเขานะครับนะตัวนี้นะจะเป็นตัว HD-S 46x44 SFP นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 2,790 บาทนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทางร้านก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ